สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ้อกันบรรยากาศยามแลงนะคะคุณผู้ชม
จากเมื่อวานบ่ได้พ้อกันอยู่ครัวมาลงปง
เอาเสียงบ่าวเฒ่ามาแล้ว เฮ็ดหยังกินเจ๊
เอา ได้เนื้อมาแต่เฮือนงานตัวน้อย
เอ้า เจ๊
เอาไว้เพิ่นอยากหัวอีกแล้ว
เจ๊ว่าได้เนื้อมาจากเฮือนงาน
เอาบ่าวเฒ่ามาแล้วคุณผู้ชม
แม่หมูเอาเนื้อมาให้เนาะ
ครับท่านผู้ชม แม่หมูเพิ่นกะได้พักไปวุ้นนี่นะครับผม
แต่ว่า
ขนาดงานนี้น้อยเด้
ยังบ่ได้พักเลยค่ะคุณผู้ชม
ขนาดงานนี้น้อย
ยังไม่ได้พักเลย
ไฟแน่
เพิ่ง
เอาเจ๊ สวัสดีครับผม เจ๊ลอตเตอรี่ เจ๊คนสวย มื้อนี้เจ๊สวยสวยท่านผู้ชม
ค่ะ
เอฟซี
มื้อนี้เพิ่นยังสวยคักมื้อนี้ เจ๊สวยคักเด้มื้อนี้
สวยอีหยังบ่ได้ติดคลิปเลย
ค่ะ
เจ๊ คือว่าจะไปกินข้าวอยู่บ้านหมูมื้อนี้ คือได้
มื้อนี้เขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดัง อ๋อ กะย้านมันเข้าในอันนี้เนาะ
มันถ่ายบ่ได้
มันถ่ายบ่ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ก็เลยมาพี้
ท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยว
ก็เลยแบ่งกับข้าวมาให้เจ๊พร้อม
สิคั้นส้มดิ แม่นๆ กบเขาเจ้าว่าดิ
คั้นส้ม
ย้านแม่นอยู่
ไอ้เนื้อมาจากเฮือนงานมาคั้นส้มบ่
ละมันหลาย เจ๊สิแบ่งคั้นส้มนี่จักหน่อย
เจ๊ เสื้อตัวนี้ก็คืองาม มื้อเช้าก็ได้ชุดสวยนะเจ๊เนาะ
สวยอยู่ เพื่องานเพิ่นโดยเฉพาะน่ะ
บ่าวเฒ่าท่านผู้ชม สั่งชุดสั่งเสื้อมาใส่แต่งงานหลาน หัวตะมาฮอดแล้วงานเสื้อมาฮอดท่านผู้ชม
งานแล้วก็เสื้อมาฮอดพอดีเด้
เออ งานแล้วเสื้อบ่าวเฒ่าสั่งเป็นอาทิตย์นี่ครับ มาช้า ท่านผู้ชม สั่งเสื้อเป็นอาทิตย์มาช้า ผันงานแล้วงานบางบายนี่ เสื้อมาส่งพอดี อุตส่าห์สั่งเสื้อมาใส่งานหลาน
แม่นอยู่ บ่าวเฒ่าทั้งห้อง
เทิงมาใส่ให้เจเบิ่งนะเจ
แม่นแท้อีหลี
บาดจะได้ใส่งานใดเลยเจบัดนี้
เฮาก็ไปงานนั่น
ใส่ไปบุญกัน
ไปบุญไปศีลไปหยังซั่น
ไปหาบุญ
หาบุญ
ค่ะ
เออ เจอกันยามแลงท่านผู้ชม
เอาหม้อข้าวขึ้นพอดีเลย
ที่แรกอะไรเจ
บ่าวเฒ่าเขาก็บ่ได้มา เอามาแต่ปุ่นเบิด
เขาก็บ่ได้มา
อันเนื้อจังซี่แม่หมูก็มาฝาก
เออ
แต่ว่าเจ๊สิคั้นส้มเด้อันนี้ มันแม่นบ่ล่ะ หึ ปานแต่งานได้คั้นส้ม
แม่น
เจ๊จะลาบบ่
อันนี้ลาบบ่หลาย ลาบกินสองคนสามคนเอา
ลาบเนื้อ
อันนี้สิคั้นส้ม
ได้เนื้อมาจากเฮือนงาน แม่หมูมาให้ ที่จริงว่าจะไปกินลาบอยู่พุ้น
แม่น แม่หมูว่าบ่มีเวลาเฮ็ดให้กิน
บ่ เพิ่นว่าไอ้อาจจะมีเสียงเพลง เพิ่นว่าอาจจะ
มันมีเสียงเพลง
เพราะว่าอันลูกๆ
ค่ะ
มาเนาะ
แม่น
เขาเจ้ามาสังสรรค์กันอีก ลูก หมู่ของลูกเพิ่นมา
แม่น
ก็เลย เออ เอากับข้าวมาพี้เลย
มาคั่วเจ๊พี้ละ มาลงโป้งเป้งพี้ละ
ค่ะ
แต่คนมักเบิ่งนี่แหละแม่หมูไปถ่ายพุ้นคนเบิ่งดีดี
แม่นบ่
แต่ว่าเสียงมันดัง
เดี๋ยวโอกาสหน้าเฮาจังไปพุ้น
กินเพราะว่า
ค่ะไปกินพุ้น ค่ะ
ลูกชายกับนี่เพิ่นยังทันได้กลับดอก
แม่น
เดือนหน้าเพิ่นมาอยู่
อีกเดือนหนึ่ง
เพิ่นมาพักเดือนหนึ่ง
45 มื้อ
โอ้ 45 เดือนครึ่ง
แม่นค่ะ วันที่ 22 ก็ได้กลับไป
นี่มาพอ
วันที่อะไรก่อน
วันที่ 22
22 มกรา 68
22 มกรา 68
กลับไปสู่การสู่งานเมืองนอกท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปสู้ต่อ
เพิ่นไปทำงานไต้หวันทั้งพ่อทั้งลูก
มื้อนี้
ต่อก็ เฮาต่างมีหน้าที่การงาน
แม่นค่ะ
นะครับ
ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณเอฟซีนะคะ ที่เพิ่นฝากเงินเนาะ
เจ๊ดาวเออ
บ่
เพิ่นเพิ่นที่
โอ้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่
นะครับผม เพิ่นซอยงาน
ซอยงานเนาะค่ะ
ไปซองซอยงาน
ขอบคุณหลายๆ นะคะ
ครับ
แล้วก็เจ๊ราชบุรีเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝากมา 2,000 ค่ะ เพิ่นก็ฝากมาผูกแขนลูกชาย ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะค่ะ ค่ะ เป็นจังบุญแม่หมูอยู่
เป็นจังบุญ ค่ะ เป็นจังบุญ งานน้อยๆ ท่านผู้ชม
เป็นงานน้อยๆ ค่ะ
ก็บ่น้อย ว่าน้อยก็บ่น้อยนะครับ
แม่หมูบ่น้อยดอก เจ๊ว่าบ่น้อยดอก
แต่ว่าแต่ญาติพี่น้องก็หลายเต็มอยู่
มีแต่ญาติพี่น้อง
เออ
ญาติพี่น้องทางไกลเพิ่นมานำแน่เนาะค่ะ
เอา เฮาก็เว้าหลาย
ค่ะ
มื้อนี้ก็คุยกันไปนำแน่ โสกันไปนำแน่ บ่าวเฒ่าจะลง พ่อจ่อย พ่อจ่อยอุดร
พ่อจ่อยอุดร
งวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้ 3663
ค่ะ
ผันงวดบ่ลงของเพิ่นผันเข้าท่านผู้ชม เออ เพราะว่าเพิ่นก็คุยกับบ่าวเฒ่า โอ้ เสียดายเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ เพิ่นก็ส่งมาให้ตาตั้งแต่ที่แรก บ่าวเฒ่าบ่ได้ลงของเพิ่น ก็บ่เป็นหยังนะ พ่อเพิ่นส่งมาให้ต่องวดแล้วนะครับ เอาไปเบิ่ง พามักจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ เอาล่ะก็จะถามแม่หมู
ว่า
เจ๊ ไอ้ยอดผูกแขน
โอ้
โอ้
บ้านเฮาเขาเจ้าจะยอดผูกแขนด้วยเนาะ
ค่ะ
ผูกแขน
ยอดผูกแขน
เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเจ้าสาว ได้ 100,029 บาทค่ะ
100,029 อันนี้ ค่ะ ผูกรวมทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงเลย
ผูกร่วมกันเลยค่ะ
มันบ่ได้แยก
แม่นค่ะ ทั้ง
ท่านผู้ชม
ผู้ชายผู้หญิง
อ๋อ ยอดเงินผูกแขนท่านผู้ชม
ค่ะ
100,000
29 บาท
ก็ซื้อ
29 งามด้วยล่ะ
ลอตเตอรี่ไว้อยู่ที่ 29
ค่ะ
29 เนาะ
งามบ่เจ๊
จองไว้เด้อเจ้า
ค่ะ
100,029 นะครับ เงินผูกแขน อันนี้คือเงินผูกแขน
แม่น
แต่ว่าเป็นเลขมงคล เลขมงคลคือ 19
เอาเจ๊
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นถามมา เอ้า สะใภ้คือแห่มาบ้านเจ้าบ่าว
อ๋อ
บอกเอฟซีเพิ่นแหน่
มันเป็นธรรมเนียมค่ะ เป็นธรรมเนียมเอาลูกสะใภ้มาเลี้ยงแม่ย่า
เออ
คือแม่นบ่ล่ะ
เออ ลูกสะใภ้มาอยู่นำ
เอาแม่ย่า เอาลูกไผ่มาให้ย่าเลี้ยง ค่ะ เพิ่นก็เลยต้องแห่มา จ้ะ
แม่หมูต้องบอกเอฟซีบางสี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้พิธีทางพราหมณ์ทางเฮียนเจ้าสาวแล้ว เพิ่นจังมาแห่ แล้วก็มีฟืมบ่ มื้อเช้ามีฟืมให้เพิ่นบ่
มี
แต่เจ๊ลอตเตอรี่เว้าง่ายๆ โลดคือว่า ประเพณีคือว่าเอาลูกสะใภ้มาเลี้ยงแม่ย่า
แม่น
ก็เลยต้องแห่มา
แม่น
แห่มาบ้านของแม่หมู ค่ะ เพราะว่าแม่หมูมีลูกชายคนเดียว ค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเลี้ยง
บ่าวเฒ่านะครับ มันเป็นประเพณีนะครับ
ค่ะ
ทั้งบ้านเจ้าสาวเพิ่น ถ้าลูกไผ่มาอยู่บ้านย่านี่
ใช่ค่ะ
จะต้องแห่เจ้าสาวจากบ้านเจ้าสาวมา
ค่ะ
บ้านเจ้าบ่าว ท่านผู้ชม มันเป็นประเพณีประเพณีเป็นเปิงบ้านเพิ่น
แม่นค่ะ เปิง
เปิงไผเปิงมัน
แต่ว่าก็มีผู้เดียวนี่ล่ะ มีผู้เดียว
เจ้าบ่าว
แต่ตกลงกัน
เจ๊ เจ้าบ่าวอยู่ในห้องพุ้นเด้ จังออกมาพุ้นเด้
บ่
บ่ให้ออกมาง่ายเด้
เอา
พุ้นน่ะ
เออ
คือว่าไอ้จังซี่
ว่า
มื้อวานไปไอ้แฟนแม่หมูเนาะ เพิ่นว่าโอ้ย
ค่ะ
งวดที่แล้วบ่เข้าที่เพิ่นฝัน แต่ว่าไปเพิ่นว่าผมได้เลยดิ
จ้ะ
เพิ่นบอกอยู่เด้
บ่
เออ จะทายผมบ่ว่าซั่น สามีแม่หมู จะทายหรือบ่ จะทายหรือบ่ว่าซั่น
จ้ะ
เออ ได้ผมได้เลยดิงวดเดียวซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวจะลงให้นำว่าไอ้เพิ่นมักตัวใด
19 แล้วล่ะค่ะ แม่นเพิ่นมักแฮง
เพิ่นมักเลข
อันเลขมงคลอันที่ว่าทาย
แม่นค่ะ เทิงเป็นเลข
เงินผูกแขน
เทิงเป็นเลขมงคลของลูกชายพร้อม แต่งงานวันที่ 19 เพิ่นว่างวดนี่ละ
เออ
เอาค่าดองคืนเพิ่นว่า
<laughs>
เอาเงินแสนคืนเลยเพิ่นว่า
ว่าจะไปกินข้าวแลงอยู่พุ่นล่ะท่านผู้ชม แม่หมูเพิ่นว่า
มีเวลา
อันนั้นเพลงมันอาจจะเสียงดัง อาจจะถ่ายบ่ได้ท่านผู้ชม คันมีเสียงเพลงมันถ่ายบ่ได้ท่านผู้ชม
แม่น
เออ นะครับ
เอาท่านผู้ชม หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อเนาะเจเนาะ
ค่ะ
บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อก็เลยมาลงให้เอฟซีเลยนะคะมื้อนี้ พุ่นน่ะเจเพิ่นกำลัง
ใช่ แบบง่ายๆ
ส่ายข้าว
มันน้อยมื้อนี้ บ่ได้นึ่งหลาย
ข้าวงามบ่เจ
ข้าวแม่หมูหอมๆ เด้
แม่นบ่ เป็นเม็ดดีเด้
ของเจบ่เป็นเม็ดเลยปีนี้ แต่ว่ากะพอกินได้อยู่
แต่อีกท่งหนึ่งกินบ่ได้เลย
ปล่อยแล้วบ่
ยังไม่ปล่อยค่ะ เอาไว้ซะก่อน เอาคุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขนำกัน
นำกัน
บ่าวเฒ่าเพิ่นจะปล่อยของพ่อจ่อยอุดร
จ่อยอุดร
นะคะ
นะครับ
แล้วก็เลขสามีแม่หมูนะคะผู้ชม
เสียดายในไลน์ที่พ่อจ่อยเพิ่นส่งมาให้ อันนี้ก็ ค่ะ ลงเลขสามีกับเลขยอดผูกแขน
ยอดผูกแขนนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาว พ่อเอฟซีเพิ่นก็ถาม
ก็เป็นตัวเลขที่แฟนแม่หมูบอกมานะคะผู้ชม
แม่น
19 เนาะค่ะ เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นจะเอาค่าดองคืนเพิ่นว่า จักจะได้
อันนี้ครับ
จักจะเอาค่าดอง หรือว่าจะเพิ่มค่าดอง
พ่อจ่อย พ่อจ่อยอุดรท่านผู้ชม ค่ะ นี่ครับผม เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2567 งวดวันที่ 16 ธันวาคม ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าบ่ได้ลง พ่อเพิ่นว่า โอ้ย นะครับ นี่ครับ วิ่งบนล่าง 3 นะครับ 36 30 39 38 กัน 97 36 มา 63
มา 63 เนาะ
มา 63
ถือว่าแม่นนะคะผู้ชมเอางวดนี้จะเป็นจังใดนะคะ
นี่ ท่านผู้ชม เอานี่ครับ งวดที่ผ่านมาที่พ่อจ่อยเพิ่นส่งมาให้นะครับผม นะครับ 36 มา 63 นะครับ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าตั้งแต่วันที่ 3 นะครับ 3 ธันวาคมนะครับผม บ่าวเฒ่าก็บ่ได้ลงของพ่อเพิ่นก็คุยกันอยู่ว่าจะลงนะครับ บ่เป็นหยังท่านผู้ชมนะครับ เอาใหม่ งวดนี้จะเป็นจังไดพ่อเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าชุดที่พ่อเพิ่นส่งมาให้นี่ท่านผู้ชม เพิ่นว่ารูด 4 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นมัก 4 แต่ว่าเพิ่นว่าถ้ามักหน่อยโตให้ตัดเอาตัวที่พ่อเพิ่นเด่นให้นะครับ 2 มกราคม 68 ถ้ารูดคือรูด 4 เลย พ่อเพิ่นมั่นใจ วิ่งบนล่าง 4 นะครับ เอาท่านผู้ชมนี่ครับ พ่อจ่อยอุดรนะครับ 2 มกราคม 68 นะครับ ขอบคุณพ่อเด้อที่ส่งมาให้นะครับ เด่น 4 วิ่ง 4 บนล่างนะครับ ที่จริงพ่อเพิ่นจับให้เก้าคู่ครับ ตั้งแต่ 04 นะครับ 04 14 24 34 44 54 64 74 84 94 แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าถ้ามันหลายก็ตัดเอาแค่นี้นะครับ 04 14 24 74 84 94 เน้นที่ 74 84 94 24 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งนะครับ อันนี้ก็เลขสามีแม่หมู เอางวดนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
ทายบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ได้เลยได้เลขมัก 19 เพิ่นว่า เพิ่นว่าจะเอาค่าดองคืน อัน 29 นี่เป็นเลขยอดเงินผูกแขนนะครับ 129,000 บาท
ค่ะ
ก็เลยตัดเอาแต่ตัวท้ายนี่แหล้วเนาะ
เอาตัวท้าย
หรือจะบ่เอา 029 นำบ่
แล้วแต่บ่าวเฒ่าจ้ะ
เอา ชุดสามตัวนะครับผม เขียนให้นำ นะ เพราะว่ามัน 100,000 129,000 ท่านผู้ชมนะครับ สามตัวก็เอาไปนำเลยนี่
เพื่อได้โชคนะคะ
เพิ่นก็แต่งวันที่
เพื่อมัก 19 เพื่อชอบ
นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ประเพณีคือลูกไผ่มาเลี้ยงย่า นะครับ เปิงบ้านเพิ่น ก็เปิงบ้านจะบ่คือกัน แต่ว่า ค่ะ เปิงบ้านไอ้ลูกสะใภ้เพิ่นนี่คือว่า ต้องสู่ ต้องแห่มาจากบ้านเจ้าสาว
จ้ะ
มาบ้านเจ้าบ่าว
แม่นค่ะ
นะ
เพิ่นจะแห่มาพี้ เฮาก็ถ้าต้อนรับเอา แล้วก็จะมีเสื้อผ้า มีหยังไปต้อนรับเอา ไปเปลี่ยนอยู่หน้าบ้าน คือจั่งบ่าวเฒ่าถ่ายเห็นมื้อเว็นนี่แหละค่ะ
ครับ
เอาค่ะ
ก็เพิ่งกลับมา 4 โมงท่านผู้ชม ก็ฉลองก็กินกันเล็กน้อย
ค่ะ
ครับ แต่ว่าตอนแรกว่าจะไปกินข้าวปุ้น แม่หมูเพิ่นเลยว่ามันมีเสียงเพลงเสียงดังท่านผู้ชมนะครับ อาจจะถ่ายบ่ได้ เพิ่นก็เลยให้เนื้อมาพี้ละ จั่งว่าได้เนื้องาน แต่ว่าเนื้อนี่เป็นซื้อ เพิ่นซื้อมาต่างหาก เพราะว่าในงานเพิ่นเลี้ยงโต๊ะจีนท่านผู้ชม เนื้อนี่เพิ่นเอามาเลี้ยงพวกยก
เต็นท์
เก็บเต็นท์
เก็บเต็นท์ เก็บหยัง
นะครับ บ่าวเฒ่าก็ซอยเพิ่นนี่แหละ เก็บเต็นท์ก็เลยได้เนื้อมานำ
<laughs> ซอยเก็บเต็นท์
เออ จะสั่งคำว่า
บ่ได้
บ่ได้ดิเจ
บ่ได้บ่แม่หมู
แม่นจ้ะ
เจเพิ่นก็เลยจะมา เลยมาลาบ ที่จริงว่าจะไปกินลาบอยู่พุ้น ไปถ่ายเฮียนอยู่เฮียนแม่หมู เอฟซีเพิ่นก็เบิ่งดีๆ เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปถ่ายเฮียนแม่หมูเนาะ แม่น เอฟซีเพิ่นก็เบิ่งดี แม่หมูเพิ่นก็บ่ได้ลงคลิปดอก เพิ่นยากมื้อนี้ เอา นี่ครับ แคปหน้าจออีกรอบเด้อครับ พ่อจ่อยอุดรครับ เพิ่นว่าติด 4 ไว้เลย งวดนี้มั่นใจ 4 นะครับ ขอบคุณพ่อจ่อยอุดรเด้อนะครับ เพิ่งคุยกับพ่อเพิ่นบางแลงนี่ครับ นะ พ่อเพิ่นว่าเขียนไปลงก็ได้ หรือจะโทรหาพ่อก็ได้ ก็เลยเอามาถ่ายบรรยากาศให้เอฟซีเบิ่งนะครับ บ่ได้พ้อกันมื้อหนึ่งบ้านเจลอตเตอรี่นะครับ เพราะว่าไปกินอยู่บ้านแม่หมู ว่าจะกินสองมื้อเด้ แม่หมูเพิ่นเลยว่ามื้อนี้ไอ้มันมี
เราก็บอกดีเลยว่า
นะครับ ก็เลยบ่ได้ไปเสียงเพลงนะครับผม เอา ถ้าเลขมักของสามีแม่หมูคือ 19 เลข 29 นี่ 029 นี่ เป็นเลขยอดเงินผูกแขนครับ 100,000 ยอดผูกแขนนะครับ ร่วมกันนะครับ เพิ่นผูกร่วมกันนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ได้ 129,000 บาท พ่อจ่อยเพิ่นเนี่ยนะครับ 24748494 เอานะครับ นี่แหละ
ค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณพ่อจ่อยอุดรนะคะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางช่องบ่าวเฒ่า แล้วก็แม่หมูนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆ เฮงๆ กันสุขุสุขคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ